ว่าด้วยเรื่องแกงไก่ก็ต้องใส่หน่อไม้ถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ วันนี้เจ๊หมูมีสูตรมาฝากกับเมนู แกงไก่ใส่หน่อไม้ บอกเลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยยกหม้อหอมอร่อยรสชาติเข้มข้น ต้นตำรับไทยแท้แบบสุดๆ เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะ เริ่มจากเด็ดใบโหระพาเตรียมไว้ตามชอบได้เลยค่ะ ใครชอบมากน้อยแค่ไหนก็จัดมา จากนั้นเตรียมใบมะกรูดฉีกเอาแกนกลางออกแบบนี้เลยนะ ซอยพริกชี้ฟ้าแดงตามไปเลยค่ะ แล้วก็ผ่าครึ่งหน่อไม้ แล้วซอยให้ได้ขนาดพอดีคำตามเจ๊หมูได้เลยนะ จากนั้นพักใส่จานไว้ค่ะ หั่นเนื้อสะโพกไก่ให้เป็นชิ้นๆ ขนาดพอเหมาะเลยนะคะ ตัวสะโพกไก่เนี่ยเวลาทำแกงจะอร่อยมาก เสร็จแล้วหั่นเลือดไก่ตามไปเลยค่ะ ฉับฉับฉับไปรอ มาเริ่มวิธีทำแกงของเรากัน เปิดเตาใช้ไฟอ่อน ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปมาจนร้อนได้ที่แบบนี้เลย จากนั้นใส่พริกแกงลงไปเคี่ยวให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เคี่ยวจนได้ที่เลยนะ หลังจากเข้ากันดีแล้วใส่เนื้อสะโพกไก่ที่หั่นเตรียมไว้ลงไป ตามลงไปได้เลยค่ะ เคี่ยวไปมาสักนิดนึง ให้ตัวพริกแกงเนี่ยคลุกทั่วเนื้อไก่ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา เคี่ยวไปมาจนส่วนผสมที่เพิ่งเทเข้าไปเนี่ยเข้ากันดีเลยนะ เคี่ยวนานนิดนึงนะคะทุกคน แต่อดทนรอเพื่อความอร่อยแน่นอนค่ะเมนูนี้ ตามด้วยหางกะทิใส่ลงไปได้เลย ตอนนี้เริ่มเห็นรูปร่างของน้ำแกงเจ๊หมูแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังไม่จบเท่านี้ค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี รอจนเดือด ตามด้วยหน่อไม้ที่เราได้หั่นเตรียมไว้ตอนต้นเลยค่ะ คนไปมาให้น้ำแกงเนี้ยซึมเข้าเนื้อไก่ของเราดีเลยค่ะ เดือดได้ที่แล้วก็ใส่เลือดลงไปเลยจ้ะ คนเบาๆนะระวังเลือดจะเละด้วยค่ะทุกคน จากนั้นตามด้วยใบโหระพาแล้วก็พริกชี้ฟ้าที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ ปิดท้ายไปหรอ คนแกงของเราไปมาอีกนิดนึง และก็รอจนเดือดอีกสักพัก ยกไปตักเสิร์ฟใส่ชามของเราได้เลยค่ะ เห็นแค่นี้ก็หิวตามๆกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะกับเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ อร่อยได้แถมทำง่ายกว่าที่คิดด้วยนะ หน่อไม้ไม่ขมเครื่องเยอะจัดเต็ม หอมอร่อยรสชาติเข้มข้น ต้นตำรับแบบไทยแท้ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็คืออร่อยฟินมาก ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ